สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐทุกท่านนะคะในการจัดการเรียนการสอนก็มีมากมายหลายวิธีหลายรูปแบบแล้วแต่บริบทของแต่ละโรงเรียนและคุณครูที่จะหยิบนำการเรียนการสอนตรงนั้นมาใช้กับนักเรียนในแต่ละกลุ่มเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขในการเรียนรู้นะคะเพราะเราเน้นผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวจากโรงเรียนภูเวียงวิทยายนสพป.ขอนแก่นเขต 5 กับโครงการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยแนวทางการจัดการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิดนะคะ Open Approach ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นการทำงานร่วมกันทำให้เกิดการเรียนรู้ไปด้วยกันในการออกแบบการจัดการเรียนรู้สะท้อนการสอนสะท้อนผลเพื่อพัฒนาชั้นเรียนของผู้เรียนนะคะรวมทั้งคุณครูของเราด้วยทำให้นักเรียนนะคะได้มีทักษะในการเรียนรู้ทักษะเหล่านี้จะทำให้เกิดการเข้าใจการเรียนรู้ที่ดีและเป็นการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคลได้สิ่งที่สำคัญตรงจุดนี้นะคะเราได้ลงมือปฏิบัติถึงห้องเรียนด้วยนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะในนโยบายเรียนดีมีความสุขตามจุดเน้นของสพฐผ่านการขับเคลื่อนของเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้ดำเนินการให้โรงเรียนทุกแห่งครูทุกคนได้จัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning และทำให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดลงมือปฏิบัติแล้วก็สามารถสื่อสารออกมาได้อย่างเข้าใจการจัดการของโรงเรียนนี้เป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันค่ะ
โรงเรียนภูเวียงวิทยายน โรงเรียนนามพระราชทานรัชกาลที่ 7 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ภายใต้การบริหารงานโดย นางวนิดาเครือไกรวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 198 คน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 นำโดยนายยงยุทธ พรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มอบนโยบายให้โรงเรียน โดยได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในห้องเรียนครบ 100% ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียน ซึ่งถือได้ว่าเด็กคือหัวใจของการพัฒนา ในปี พ.ศ. 2563 โรงเรียนได้รับทุนจากกองทุนกสศ.เพื่อเข้าร่วมโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง ภายใต้การดูแลของสถาบันพัฒนาวิชาชีพครูอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงเรียนได้ทำ MOU กับสถาบันอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ครูเข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเอง ในการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวทางการศึกษาชั้นเรียนและวิธีแบบเปิด Open Approach แล้วขยายผลให้ครูทุกคนในโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูทุกคนได้นำมาปรับใช้ในการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โดยมีการจัดทีมศึกษาชั้นเรียนที่คอยช่วยเหลือและร่วม PLC กับครูในโรงเรียน โดยการนิเทศติดตามอย่างเข้มแข็งจากผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้รับความช่วยเหลือกำกับดูแล นิเทศติดตาม ร่วมสะท้อนผล จากสถาบันพัฒนาวิชาชีพครูอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น อย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องทุกปี โรงเรียนจัดกิจกรรมเปิดชั้นเรียน Open Class ให้กับผู้ที่มีส่วนร่วม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ร่วม PLC และสะท้อนผล เป็นประจำทุกปี ส่งผลให้นักเรียนในโรงเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข กล้าคิด กล้าแสดงออก มีการวางแผนทำงานอย่างเป็นระบบ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ทั้งในระดับโรงเรียน และระดับประเทศ ครูได้รับรางวัลครูคุณภาพ ตามโครงการ ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลนวัตกรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียน1อำเภอ 1โรงเรียนคุณภาพ ทั้งหมดนี้คือความร่วมมือ ร่วมพัฒนาในการออกแบบการจัดการเรียนการสอน ตามแนวทางการศึกษาชั้นเรียน และวิธีการแบบเปิด Open Approach ของโรงเรียนภูเวียงวิทยายน